แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 13ยายอย่าเข้ามานะ ฝันนี่แล้ว เป็นเพราะช่วงนี้เงินทุนของบริษัทอยู่ภายใต้แรงกดดันมากเกินไปเหรอ เป็นเพราะไอ้กระจอกเสวียนยวนนั่นคนเดียวเลย บอกให้มันเอาเงินหรือผู้หญิงสักคนไปให้ผู้รับผิดชอบโครงการของตระกูลเหลียว เพื่อจะได้ คว้าโปรเจกต์มาได้แล้วแท้ๆ แต่มันกลับ ผลัดแล้วผลัดอีก จึงเสวียนหยวนแกอยู่ไหน ถ้าได้ยินแล้วก็รีบโผล่หัวออกมาซะ ไอ้ ท่านพ่อผมอยู่นี่ครับผม มีอะไรเหรอครับถึงได้เรียกผมมา หลายวันมานี้ฉันไม่เห็นแม้แต่เงาหัวของแก แกมัวทำบ้าอะไรอยู่ <laughs> ก็ได้ข่าวมาว่าพ่อของจี้ชิงป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้ กลับเข้ามาในประเทศแล้วไม่ใช่เหรอครับ ช่วงนี้ผมเลยยุ่งเรื่องเตรียมการให้เขามารักษาตัวในเมืองหยุนซานนะครับ เฮ้ยบริษัทยังดูแลไม่ได้ยังคิดจะไปสนใจพ่อคนอื่นอีกเหรอไอ้ลูกเวรเอ้ย ฟุบ ให้แกเอาโปรเจกต์ของตระกูลเหลียวมาให้ได้แต่มาถึงตอนนี้แกยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักนิด แกนี่มันสวะชัดๆพ่อ อย่าเพิ่งโมโหสิครับ <laughs> โปรเจกต์ของตระกูลเหลียว มีเบาะแสบางแล้วเรากำลังรอให้พ่อจิงชิง มาอยู่หยุนซาน โปรเจกต์ของตระกูลเหลียว กับพวกมันเกี่ยวอะไรกัน ผู้นำของตระกูลเหลียวต้องการหวังเสวียนอู แต่ตระกูลหวังกำลังวุ่นวายอยู่กับการดูแลรักษาหวังป้อเริ่น พวกเราก็แค่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จุ๊บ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  ไอเด็กโง่นี่สมองก็ดีใช้ได้นี่หว่าได้ งั้นก็ทำตามที่แกว่าละกัน <laughs> ได้ครับ <laughs> เมืองยุนซานคฤหาสน์ตระกูลเจียง ตระกูลเจียง ครั้งนี้ฉันจะทวงทุกอย่างที่เป็นของฉันคืนมาให้หมด หลังจากที่จีชิงแต่งงานออกไปแล้วก็ไม่สนใจเรื่องในบ้านอีกเลย คิดไม่ถึงเลยว่าในช่วงเวลาที่สำคัญก็ใช้กันได้ดีเลยทีเดียว พวกเขาบอกว่าจะพาพวกเราไปดูศูนย์บำบัดภูมิคุ้มกันรักษาโรคมะเร็ง ที่นั่นเป็นสถาบันรักษามะเร็งที่ดีที่สุด มีโอกาสสูงที่จะรักษาพ่อของเธอหายได้ โชคดีที่มีจิงชิง พ่อเธอจะรอดแล้ว กิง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  สวัสดี มีใครอยู่ไหม จิงชิง ฉันกับแม่มาหาเธอแล้ว แปลกจัง ทำไมไม่มีใครมาเปิดประตูเลยล่ะ ก็ฉันนัดกับจิชิงไว้เรียบร้อยแล้วนี่นา ว่าจะมาเวลานี้ แต่เธอทำไมถึง โทรศัพท์จิงชิงปิดเครื่องไปแล้ว คุณป้า ป้ากดกริ่งเสียงบายไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ตีปุ้ม เฮ้ย หน้าตานางเอกกูเสียนางเอกหมดเลย นั่นใคร พวกแกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ไปเฉิน นายทำอะไรของนายเนี่ย เธอก็ดูสิ แบบนี้พวกเขาก็ได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะคะ พวกเราไม่ได้จะมาหาเรื่อง ฉันคือหวังเสวียอู ฉันมาหาหวังจิงชิง น้องสาวฉัน เธอมาหาคุณหญิงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่านี่มันยุคไหนแล้ว ยังจะเรียกคุณหญิงอีก คิดว่าตัวเองเป็นทายาทคุณนางชั้นสูงหรือไงกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้คนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กล้าหัวเราะเยาะคุณหญิงงั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาคือเจียงเป้ยเฉินสามีของฉัน เขามากับฉัน ใครมันบังอาจกล้ามาสร้างความเดือดร้อนในบ้านของฉัน นั่นน่ะสิ เสียงดังชะมัดทำให้ฉันนอนไม่พอเลยเนี่ย คุณนายคุณหญิง คุณชายคุณหญิง มีคนอ้างตัวเองว่าเป็นพี่สาวของคุณหญิง พาป้าแก่ๆกับผู้ชายต่ำๆบุกรุกเข้ามาในคฤหาสน์ของเราครับ พวกเรากำลังไล่พวกมันออกไปครับ เอ๊ะว่าใครเป็นป้าแก่ฮะ ฉันเป็นแม่ของหวังจิงชิงนะ เอ๊ะพี่สาว อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง รีบเชิญเข้ามาสิ ไอ้สวัสดิ์เชียงเป่ยเฉินเขามาด้วยทำไม แต่ว่า สิ่งของสมมน่ะเคลียร์มันออกไปซะ ครับคุณหญิง ชิงชิงเธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เขาเป็นพี่เขยของเธอนะ เธอเรียกพวกเรามาแล้วจะต้อนรับพวกเราแบบนี้น่ะเหรอ พวกเราก็แค่จะสั่งสอนไอ้ของไร้คุณภาพชิ้นนี้เองก็เท่านั้น ไม่ได้หาเรื่องคุณสักหน่อย แล้วก็ ช่วยหลบไปด้วยนะครับไม่งั้นโดนลูกหลงขึ้นมา จะมาโยนความผิดให้พวกผมไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเสวียอูเธอหลบไปก่อน ไปฉัน พวกเรารีบมาไกลขนาดนี้ แต่น้องสาวของเธอกับสุนัขรับใช้พวกนี้กลับเสียมารยาทแบบนี้ ดูท่า คงไม่ได้ตั้งใจเรียนวิชาคุณธรรมจริยธรรมมาสินะ และรุ่นพี่ก็มีหน้าที่ที่จะตั้งสั่งสอนรุ่นน้อง งั้นก็ให้พี่เขยอย่างฉัน สอนมารยาทในการรับแขกให้กับพวกเขาหน่อยก็แล้วกัน จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ